สิ่งที่เราจะต้องตระหนัก แล้วก็ให้ความสำคัญก็คือ การที่เราจะต้อง ยึดถือ หลักการแห่งอัลอิสลามของเราโดยยึดถือแนวทางของบรรดาซะละฟุศศอลิฮ์ ถามว่าทำไมพี่น้องครับ ที่บรรดาซะละฟุศศอลิฮ์ บรรดาปวงปราชญ์ที่เขาอยู่บนแนวทางที่ถูกต้องเขาพยายามบอกกับเราเหลือเกินว่าการที่เราจะกลับไปหาอัลกุรอานการที่เราจะกลับไปหาซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะต้องยึดแนวทางของบรรดาซะละฟุศศอลิฮ์ในการกลับไปหาสองสิ่งนี้ อย่ากลับไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกและความอะไรครับและสิ่งที่เราปรารถนาต้องการด้วยตัวเรา เพราะมันจะทำให้เราหลง ในเมื่ออิสลามกว่าจะถึงเรา 1,400 กว่าปี การที่เราจะกลับไปหากุรอานและกลับไปหาซุนนะห์ของท่านนบีถ้าไม่มีแนวทางที่ถูกต้องเราหลงทางแน่นอนครับ เราหลงทางแน่นอน ไม่ต้องอะไรมากหรอกครับพี่น้องเอาเรื่องใกล้ตัวที่สุดการที่เราจะระบุว่าหะดีษบทหนึ่งเป็นหะดีษซอฮีฮ์หรือไม่เนี่ยถามว่าด้วยตัวเราเองเนี่ยสามารถไหม ต้องอาศัย แนวทางตำราข้อชี้แจงของบรรดาปวงปราชญ์ในอดีต ในการที่จะระบุว่าสถานะของหะดีษบทนั้นเป็นอย่างไร นั่นคือประการที่หนึ่งละ ประการที่สองพอตรวจสอบได้แล้วว่าหะดีษซอฮีฮ์ ต้องไปเข้าใจต่อว่าแล้วความหมายของหะดีษมันแปลว่าอะไร ความหมายของหะดีษบทนั้นแปลว่าอะไร ไม่ใช่หะดีษบทหนึ่งพอเรายืนยันว่าซอฮีฮ์เสร็จแล้วความหมายก็ไม่ต้องพิจารณาแปลกันเองตามที่อยากจะแปลไม่ใช่ จะต้องอาศัยแนวทางความเข้าใจของซะละฟุศศอลิฮ์ของบรรดาซอฮาบะห์ว่าความหมายของหะดีษเจตนารมณ์แห่งหลักการในเรื่องนั้นๆคืออะไร ตรงนี้คือสิ่งสำคัญนะ ตรงนี้คือสิ่งสำคัญ ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยบรรดาปวงปราชญ์จึงได้ให้ข้อชี้แนะกับเราไว้มากมาย ได้สำทับได้ตระหนัก และก็ได้บอกกับเรานะครับว่าเมื่อไรก็ตามที่เรายึดมั่นอยู่บนแนวทางของบรรดาซะละฟุศศอลิฮ์ในการกลับไปหากิตาบุลลอฮ์ในการกลับไปหาซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรารอดครับ นะจ๊ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับไปโดยไม่ยึดแนวทางของบรรดาซะละฟุศศอลิฮ์ดอลละวะกอวะ เราหลงครับ มีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่ง เป็นอิหม่ามแห่งอัลชาม อิหม่ามอัลซาอี พูดไว้น่าฟังมากครับ เป็นอิหม่ามแห่งอาลุชาม อิสบิรนัฟซะกะอะลัสซุนนะห์ จง ให้ตัวของท่าน ได้มีความอดทนยืนหยัดอยู่บนซุนนะห์ ท่านพูดอย่างนี้เลย อิสบิรนัฟซัก ท่านจะต้อง อดทนอยู่บนซุนนะห์ ถ้าพูดแค่นี้ ผมว่าพวกเราก็ประกาศกันอยู่แล้วครับว่าเราจะยืนหยัดอยู่บนซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่อิหม่ามอัลซาอีพูดต่อน่าสนใจฮะ วะกิฟ ฮัยซุวะกฟัลกอมุ วะกิฟ และจงหยุดอยู่ คำว่าหยุดอยู่ในที่นี้อะไรครับ อาดะมุลคาวฟิลอิลม์ ไม่เข้าไปสู่เรื่องวิชาการในสิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์เขาไม่เข้าไป วะกิฟ กิฟในที่นี้เขาหยุดอยู่ในวิชาการตรงไหนในอิลมูตรงไหนเราไปหยุดอยู่ตรงนั้น แปลว่าจุดยืนของเราในเรื่องความรู้ต้องเป็นจุดยืนเดียวกับซอฮาบะห์ วะกิฟ ไฮซูวะกฟัลกอมูอัลกอมูในที่นี้หมายถึงใคร หมายถึงใครครับ อัสซอฮาบะห์ อัลกอมูหมายถึงอัสซอฮาบะห์ แปลว่าในเรื่องวิชาการเนี่ย ซอฮาบะห์เขาหยุดอยู่ตรงไหนเราก็ไปหยุดอยู่ตรงนั้น ทำไมอ่ะ เพราะถ้ามันเป็นสิ่งที่ต้องเข้าไปลึกเขาเข้าไปก่อนเราแล้วครับ แต่ที่เขาไม่เข้าไปเนี่ย เพราะว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องอยู่แค่นั้นครับ เพราะไม่มีใครเข้าใจซุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์และอัลกุรอานมากเท่าซอฮาบะห์ครับ นี่คือสาระสำคัญ วะกุลบิมากอลู ซุบฮานัลลอฮ์ จงพูด เหมือนกับที่เขาพูด วะกุลบิมากอลู แปลว่าซอฮาบะห์เขาพูดยังไงอ่ะ เราก็พูดตามนั้น วะกุฟะอัมมากัฟฟู เขายุติ เรื่องศาสนาไว้ที่ตรงไหนเราก็ยุติเหมือนกัน วัสลุก บอกต่อไปว่าซาบีละซาลาฟิกัสซาละห์ และจงยึดสำคัญมากเลยฮะ จงยึดแนวทางของซาลาฟุสซอละห์ ถามว่าประโยคของอิหม่ามอัลซาอีเนี่ย ถ้าวันนี้ เราให้ความสำคัญและใช้เป็นแนวทางในการกลับไปสู่กิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของท่านนบีนะผมว่าปัญหาอีก108มันจะหายไป นี่แหละที่เราเรียกว่ามันฮัจ คำว่ามันฮัจสลัฟไม่ใช่ประโยคใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้พี่น้องครับ มันคือแนวทางที่ใช้ตกมารุ่นต่อรุ่นตั้งแต่ซอฮาบะห์ ตาบีอีนตาบีอิตตาบีอีนฉะนั้น ถ้าใครบอกว่าคำว่ามันฮัจสลัฟเป็นคำใหม่ที่เกิดขึ้นมาคนในยุคอดีตไม่รู้จักคำนี้เนี่ย แปลว่าหลงประเด็นแล้วฮะ เพราะนี่คือข้อเท็จจริงเพราะการเจริญรอยตามแนวทางของสลัฟเป็นวาญิบครับ เป็นวาญิบ ไม่ใช่มุสตะฮับนะแปลว่าเดินก็ได้ไม่เดินก็ได้ไม่เป็นไรไม่ใช่ เป็นวาญิบเพราะเป็นแนวทางเดียวที่จะนำเราไปสู่เจตนารมณ์แห่งวะฮยุนเจตนารมณ์แห่งวะฮีอันหมายถึงกุรอานและซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แค่คำพูดของอิหม่ามอัลซาอีเนี่ย เป็นคำพูดที่ ทำให้เราได้ย้อนกลับมาอยู่ตัวเองมาดูเราว่าณวันนี้เนี่ย แนวทางของสลัฟ เขาหยุดอยู่ตรงไหน เขาพูดอะไร เรื่องไหนที่เขายุติแล้ว ทำไมเรายังไม่ยุติ เขามีทางออกในรูปแบบของเขาแล้วทำไมเราถึงจะหาทางออกใหม่ที่เหมือนกับทางออกของเขามันไม่สมบูรณ์ วันนี้ถ้าแนวทางของเราเป็นแนวทางที่ต่างจากสลัฟ แล้วเราบอกว่านี่คือแนวทางที่ถูกต้องมันหมายความว่าแนวทางสลัฟเป็นแนวทางที่ไม่สมบูรณ์และไม่ถูกต้องครับ เพราะหน้าที่ของเราคือยึดบนแนวทางของสลัฟ ในฐานะที่มีนักศึกษา ที่กำลังเรียนกิตาบุลลอฮ์เรียนซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะประโยคที่น่ากลัวที่สุด ที่มันเป็นวลีที่ฟังแล้วดูเหมือนจะใช่ ว่าทุกอย่างทิ้งไปหมดให้ยึดแต่เพียงกุรอานและหะดีษซอฮีฮ์พออันอื่นไม่ต้องยึดแล้วเนี่ยเป็นคำพูดที่ ถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดแต่ความเข้าใจในเรื่องนี้พูดแค่นี้ไม่ได้ เพราะการยึดในกุรอานและซุนนะห์นบีมีองค์ประกอบครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ไม่สามารถค้นคว้าตำราได้เขาไม่สามารถพาตัวเองไปสู่ความเข้าใจกุรอานและซุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์นอกจากจะต้องยึดคนที่เป็นผู้รู้ที่ยึดตามแนวทางของซะละฟุสซอละห์ ไม่มีทางเลยครับ ฉะนั้นการเรียกร้องให้ยึด เป็นสิ่งวาญิบอยู่แล้วแต่ต้องพูดต่อว่าแล้วจะยึดสองสิ่งนี้อย่างไร นี่คือประเด็นที่เราจะต้องให้ความสำคัญ ฉะนั้นพี่น้องผู้มีเกียรติที่รักครับ อยากจะได้เรียนกับท่านนะครับว่า เราในฐานะที่เป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจำเป็นจะต้องกลับไปหากิตาบุลลอฮ์กลับไปหาซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยกับการยึดแนวทางของซะละฟุศศอลิฮ์ คำพูดของท่านอีกประโยคนึงน่าสนใจ อะลัยกะบิอาซาริสซะลัฟ วะอินรอฟาฎกันนาส จำเป็นที่เจ้าจะต้องยึดตามร่องรอยหรือแนวทางของสลัฟ ถึงแม้ว่าผู้คนจะปฏิเสธท่านก็ตาม วะอียากะวะอารออัรริญาน ระวังความคิดทัศนะของผู้คน ที่มันไม่อะไรที่มันไม่สอดคล้องและไม่เจริญรอยตามแนวทางของสลัฟ ระวัง ฉะนั้น เมื่อการปฏิบัติตามการยึดแนวทางนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เราจำเป็นจะต้องตระหนักในสิ่งนี้ สุดท้ายในคุตบะห์นี้ขอยกอิหมัมคำพูดของอิหมัมบารบาฮารี ที่อธิบายไว้ นะครับกล่าวไว้ในหนังสือชะรีซุนนะห์ วัลอาซาสอัลลซีตุบนาอะลัยฮิลญะมาอะห์ รากฐาน ที่กลุ่มชนจะต้องยืนอยู่บนรากฐานนั้น วะฮุมอัศฮาบุรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาเหล่านั้นคือบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะฮุมอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์และเขาคือวะฮุมอะห์ลุสซุนนะห์และคนที่เป็นอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ฟะมันลัมยะคุซอันฮุม ใครก็ตามที่ไม่ยึด ไม่นำออกมาจากพวกเขาเหล่านั้นไม่ยึดสิ่งที่พวกเขายึดฟะกอดดัลละวับตะดะถือว่าหลงผิดและอุตริกรรม พี่น้องผู้มีเกียรติครับขอให้เราทุกคนนั้น ได้อยู่บนหลักการของอัลลอฮ์ ได้ยึดอยู่บนกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในความเข้าใจของบรรดาซะละฟุศศอลิฮ์ และบนแนวทางของซะละฟุศศอลิฮ์อินชาอัลลอฮ์แนวทางนี้จะนำเราไปสู่ทางรอดปลอดภัยและนำเราไปสู่หนทางที่จะนำ ไปสู่ความพึงพอพระทัยณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งชีวิตในดุนยาและชีวิตในโลกอาคิเราะห์